สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้แมงกีนูนชาแนลขอนำเสนอ นิทานสั้นสอนใจเรื่องชาวนากับนกกระเรียนตอนที่ 4 คำสัญญาแห่งสายลม ความลับที่ถูกเปิดเผย ชาวนาเดินกลับมาที่กระท่อมพร้อมกับความสงสัยในใจหลังจากได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องของหญิงสาวปริศนาเมื่อเขาแอบมองผ่านรอยแยกของประตูเขาก็ต้องตกตะลึงหญิงสาวที่เขาเก็บมาเลี้ยงไม่ได้เป็นคนธรรมดา เธอคือนกกระเรียนที่เคยช่วยชีวิตไว้ การเผชิญหน้ากับความจริง หญิงสาวรู้ตัวว่าความลับของเธอถูกเปิดเผยเธอค่อยๆเดินออกมาหาชาวนาแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ท่านรู้ความจริงแล้วสินะ ชาวนาพยักหน้าแต่ยังพูดไม่ออกหญิงสาวจึงเล่าความจริงว่าเธอเป็นนกกระเรียนที่ถูกช่วยไว้และตอบแทนบุญคุณโดยทอผ้าอันงดงามให้เขานำไปขาย ทางเลือกที่ยากลำบาก หญิงสาวถอนหายใจเบาๆตามข้อตกลงข้าจะอยู่กับท่านตราบเท่าที่ท่านไม่แอบดูข้าแต่ตอนนี้ ชาวนาหน้าถอดสีรีบคุกเข่าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจจะละเมิดสัญญาข้าแค่เป็นห่วงเจ้า หญิงสาวยิ้มบางๆแต่ในแววตามีความเศร้าข้ารู้แต่เมื่อท่านล่วงรู้ความจริงข้าก็ไม่อาจอยู่ที่นี่ได้อีก สายลมแห่งอำลา รุ่งเช้าหญิงสาวในชุดสีขาวก้าวออกจากกระท่อมลมหนาวพัดโบกสะบัดนกกระเรียนตัวหนึ่งร่อนลงเบื้องหน้าเธอแล้วส่องประกายแสงอ่อนโยน ข้าต้องกลับไปแล้วแต่ข้าจะไม่ลืมความเมตตาของท่าน ชาวนาน้ำตาคลอเบ้าแล้วเราจะพบกันอีกไหม หญิงสาวยิ้มให้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนร่างของเธอจะเปล่งประกายและแปรเปลี่ยนเป็นนกกระเรียนโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เฝ้ารอด้วยหัวใจ ชาวนาเฝ้ามองฟ้าเป็นเวลานานแม้เธอจะจากไปแล้วแต่หัวใจของเขายังคงอบอุ่นไปด้วยความทรงจำเกี่ยวกับเธอผ้าทอผืนนั้นยังคงอยู่เป็นหลักฐานของความผูกพันระหว่างมนุษย์กับนกกระเรียน สัญญาแห่งสายลม ทุกค่ำคืนเมื่อสายลมพัดผ่านชาวนามักได้ยินเสียงกระพือปีกเบาๆเหมือนใครบางคนกระซิบชื่อของเขาอยู่บนฟ้าบางครั้งเงานกกระเรียนก็ปรากฏขึ้นบนผิวน้ำราวกับเธอยังเฝ้าดูแลเขาเสมอ ตำนานที่ไม่จางหาย หลายปีผ่านไปชาวนากลายเป็นชายชราผู้ใจดีที่มักเล่าเรื่องของหญิงสาวปริศนาให้เด็กๆในหมู่บ้านฟังเขามักบอกว่า บางครั้งความรักไม่จำเป็นต้องอยู่ร่วมกันเสมอไป แต่ตราบใดที่เราจำกันได้ ความรักนั้นก็จะไม่มีวันเลือนหายไป เมื่อชาวนาได้รู้ความจริงว่าหญิงสาวปริศนาแท้จริงแล้วคือนกกระเรียนที่เขาเคยช่วยไว้หญิงสาวจำต้องจากไปเพราะสัญญาถูกทำลายแม้ชาวนาจะเสียใจแต่เขาก็เข้าใจว่าเธอมีเส้นทางของตัวเอง แม้เวลาจะผ่านไปชาวนายังคงเฝ้าคิดถึงเธอเสมอทุกครั้งที่สายลมพัดหรือเห็นนกกระเรียนบินผ่านเขาจะรู้สึกเหมือนเธอยังคงอยู่เคียงข้างแม้ตัวจะห่างไกลแต่หัวใจยังคงเชื่อมถึงกัน ในบั้นปลายชีวิตชาวนาได้ถ่ายทอดเรื่องราวของตนให้ลูกหลานฟังกลายเป็นตำนานที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ผูกมัด แต่อยู่ที่การจดจำและเคารพซึ่งกันและกัน สุดท้ายนี้นิทานเรื่องนี้สร้างและเรียบเรียงโดยแมงกีนูน ชาแนล ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ